สวัสดีค่ะ สรุปข่าวฟุตบอลวันนี้ ขอเสนอ manchestercity เซ็นสัญญากับมาเตโอ โควาซิชจาก chelsea ด้วยค่าตัว สามสิบ ล้านปอนด์พร้อมส่วนเสริม ในรายงานพิเศษเมื่อเร็วๆนี้มีการยืนยันว่ามาเตโอ โควาซิชได้เข้าร่วมทีม manchestercity จาก chelsea ด้วยค่าตัว สามสิบ ล้านปอนด์ข้อตกลงระหว่างสโมสรได้รับการสรุปแล้ว ซึ่งเป็นความเคลื่อนไหวที่สำคัญสำหรับผู้เล่น ข้อตกลงส่วนตัวตกลงกันเมื่อสองสัปดาห์ก่อน โดยโควาซิชแสดงความปรารถนาที่จะย้ายไป manchestercity ค่าธรรมเนียมการย้ายทีมประกอบด้วย เงินจำนวน ยี่สิบห้า ล้านปอนด์ให้กับ chelsea ในขณะที่อีก ห้า ล้านปอนด์จะเป็นส่วนเสริม ส่วนเสริมจะเปิดใช้งานเมื่อ manchestercity คว้าแชมป์รายการใดรายการหนึ่งเท่านั้น การตรวจร่างกายของโควาซิชมีกำหนดจะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่วันข้างหน้า ซึ่งเป็นการส่งสัญญาณถึงขั้นตอนสุดท้ายในการเสร็จสิ้นการย้ายทีม โควาซิชจะกลายเป็นมิดฟิลด์คนใหม่ของ manchestercity ภายใต้การแนะนำของผู้จัดการทีมเป๊ป กวาดิโอลา รายละเอียดพิเศษเพิ่มเติมเกี่ยวกับข้อตกลงของโควาซิชคาดว่าจะได้รับการเปิดเผยภายหลัง แอดฟาบริซิโอ โรมาโน Kalidou Koulibaly ใกล้ที่จะย้ายไปอัลฮิลาลเนื่องจาก chelsea บรรลุข้อตกลง รายงานระบุว่าอัลฮิลาลใกล้ที่จะบรรลุข้อตกลงสำหรับ Kalidou Koulibaly ซึ่งเป็นความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญสำหรับนักเตะรายนี้ มีการบรรลุข้อตกลงทางวาจาระหว่างอัลฮิลาลและ chelsea โดยมีข้อตกลงส่วนตัวสำหรับสัญญา สาม ปีโคลีบาลีจะย้ายไปเล่นร่วมกับรูเบนเนเวสที่อัลฮิลาล ค่าตัวในการย้ายทีมคาดว่าจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า ล้านยูโร และขณะนี้สโมสรกำลังอยู่ในขั้นตอนการเตรียมเอกสารที่จำเป็นในลอนดอน สัญญาอยู่ระหว่างการตรวจสอบก่อนที่จะลงนาม ซึ่งบ่งชี้ว่าข้อตกลงกำลังดำเนินไปข้างหน้านอกเหนือจากการย้ายที่เป็นไปได้ของโคลีบาลีแล้ว มีรายงานว่า chelsea ตกลงทางวาจากับข้อตกลงอื่นๆกับอีกสามสโมสรในซาอุดีอาระเบีย รวมถึงการย้ายของฮาคิมซีเยชไปยังอัลนัสเซอร์ และการย้ายของเอโดอาร์ดเมนดี้ไปยังอัลอาลี การประชุมมีกำหนดจะจัดขึ้นที่ลอนดอนภายใน ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด ชั่วโมงข้างหน้าเพื่อสรุปสัญญาเหล่านี้ นอกจากนี้มีการกล่าวว่ามีการหารือเกี่ยวกับอนาคตของคัลลัม ฮัดสันโอดอยด้วย อัลนัสเซอร์บรรลุข้อตกลงทางวาจากับฮาคิมซีเยช มีการเปิดเผยว่าอัลนัสเซอร์ได้บรรลุข้อตกลงทางวาจาเต็มรูปแบบกับฮาคิมซีเยชเพื่อเข้าร่วมสโมสร ข้อตกลงส่วนตัวได้รับการตกลงแล้ว และฮาคิมซีเยชคาดว่าจะเซ็นสัญญาจนถึงเดือนมิถุนายน สองพันยี่สิบหก โดยอยู่ระหว่างการสรุปข้อตกลงกับ chelsea การตรวจสอบที่จำเป็นและการเตรียมการของสัญญากำลังดำเนินการอยู่ อัลอาลีบรรลุข้อตกลงทางวาจากับ chelsea สำหรับเอโดอาร์ดเมนดี้ รายงานระบุว่า chelsea บรรลุข้อตกลงทางวาจาเต็มรูปแบบกับอัล อาลีในซาอุดีอาระเบียสำหรับการขายเอดูอาร์ เมนดี้เมนดี้ได้ตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับอัลอาลีในข้อตกลงสามปีแล้ว ตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบสัญญาและหากทุกอย่างเป็นไปตามแผนการย้ายทีมก็จะเสร็จสิ้น แอด ฟาบริซิโอ โรมาโน ข่าวด่วนดูเหมือนว่า arsenal และไคฮาแวร์ตซ์ใกล้จะบรรลุข้อตกลงมูลค่า หกสิบห้า ล้านปอนด์ ไคฮาแวร์ตซ์ได้แสดงความปรารถนาอย่างชัดเจนที่จะเข้าร่วม arsenal และข้อตกลงส่วนตัวได้รับการตกลงแล้ว จะมีการยื่นอย่างเป็นทางการในเร็วๆนี้ โดยหวังว่าจะเสร็จสิ้นการย้ายทีมหลังพักเบรกทีมชาติ แหล่งข่าวระบุว่า arsenal ใกล้บรรลุข้อตกลงขั้นสุดท้ายกับ chelsea แล้ว และคาดว่าแพ็กเกจโดยรวมสำหรับการย้ายทีมของไคฮาแวร์ตซ์จะเป็นไปตามค่าตัวที่ตั้งไว้ในตอนแรกที่ หกสิบห้า ล้านปอนด์ ข้อตกลงดังกล่าวคาดว่าจะเสร็จสิ้นภายในสัปดาห์นี้ โดยเงื่อนไขส่วนตัวได้ตกลงไปแล้วเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ฮาเวิร์สเองมีบทบาทสำคัญในการเจรจา เนื่องจากเขาแสดงความต้องการอย่างมากในการย้ายเข้าร่วมทีม arsenal และไม่มีทีท่าว่าจะกลับไปสู่บุนเดสลีกา มีรายงานว่ามิเกล อาร์เตต้าผู้จัดการทีม arsenal เชื่อมั่นในศักยภาพอันยิ่งใหญ่ของไคฮาแวร์ตซ์ และเชื่อว่านักเตะสามารถเล่นได้ดีในระบบของ arsenal ข้อตกลงไคฮาแวร์ตซ์ที่ใกล้จะเสร็จสิ้นหมายความว่าเขาจะเป็นการเซ็นสัญญาครั้งแรกของ arsenal ในฤดูกาลนี้ เงื่อนไขของการย้ายทีมรวมถึงค่าธรรมเนียมเป็นจำนวนเงิน หกสิบ ล้านปอนด์ พร้อมส่วนเสริมเพิ่มเติมอีก ห้า ล้านปอนด์ มีการตกลงทำสัญญาระยะยาวและคาดว่าจะมีการตรวจร่างกายในไม่ช้า แอด ฟาบริซิโอ โรมาโน ความคืบหน้าล่าสุด manchesterunited ได้ปรับปรุงข้อเสนอขอซื้อเมสันเมาท์ ข้อเสนอนี้ประกอบด้วยเงิน สี่สิบห้า ล้านปอนด์พร้อมส่วนเสริมเพิ่มเติมอีก ห้า ล้านปอนด์ chelsea ปฏิเสธและต้องการข้อเสนอที่ หกสิบ ล้านปอนด์และส่วนเสริมอีก ห้า ล้านปอนด์ด้วย การเจรจายังดำเนินต่อไปเนื่องจากทั้งสองสโมสรตั้งเป้าที่จะหาข้อตกลงที่ยอมรับร่วมกันได้ เมสันเมาท์สัญญากำลังจะหมดในซัมเมอร์หน้า แต่ปอเซติโน่ผู้จัดการทีม chelsea คนใหม่ต้องการรักษาเขาเอาไว้ เป็นที่น่าสังเกตว่า manchesterunited มีข้อจำกัดบางอย่างสำหรับข้อตกลง ขณะที่ chelsea กำลังดำเนินการตามความปรารถนาของนักเตะวัย ยี่สิบสี่ ปี แม้ว่าจะยังไม่บรรลุข้อตกลงแต่ทั้งสองสโมสรกำลังขยับเข้าใกล้ข้อยุติที่เป็นไปได้ at the Athletic เอฟ ซี manchesterunited พร้อมท้าทาย Arsenal สำหรับไรซ์ มีรายงานระบุว่า manchesterunited เตรียมที่จะเป็นคู่แข่งกับ Arsenal ในการไล่ล่าตัว Declan ไรซ์กัปตันทีมเวสต์แฮม ในขณะที่ Arsenal แสดงความสนใจมิดฟิลด์ทีมชาติอังกฤษ ยูไนเต็ดสามารถเข้าร่วมการแข่งขันด้วยข้อเสนอนักเตะบวกเงินสดสำหรับดาวเตะผู้มีความสามารถ เดวิด ซัลลิแวน เจ้าของทีมเวสต์แฮมระบุว่าไรซ์ได้รับอนุญาตให้ย้ายออกไป ซึ่งดึงดูดความสนใจจากทั้ง Arsenal และ manchestercity การเสนอราคาสองครั้งของ Arsenal ถูกปฏิเสธจนถึงตอนนี้ โดยเวสต์แฮมยื่นข้อเสนอประมาณ หนึ่งร้อย ล้านปอนด์ ความสนใจของซิตี้อาจขึ้นอยู่กับการจากไปของกัปตันทีมอินคาย กุนโดกันในช่วงซัมเมอร์นี้ ตอนนี้ manchesterunited ดูเหมือนจะพร้อมที่จะเข้าร่วมการไล่ล่า แหล่งข่าวระบุว่าอาจมีการเสนอข้อตกลงการแลกเปลี่ยนส่วนที่เกี่ยวข้องกับผู้เล่นและเงินสดสำหรับไรซ์ แฮร์รี่ แม็กไกวร์เซนเตอร์แบ็กที่เคยมีข่าวกับเวสต์แฮม หรือสกอตต์แม็กโทมิเนกองกลางอาจรวมอยู่ในข้อเสนอนี้ ตำแหน่งตัวจริงในทีมของแม็กไกวร์ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเกิดปัญหาตั้งแต่สูญเสียตำแหน่งให้กับลิซานโดร มาร์ติเนส ในขณะที่แม็กโทมิเนได้รับการเชื่อมโยงกับศักยภาพในการแทนที่ไรซ์ที่เวสต์แฮม แม้ยูไนเต็ดจะให้ความสนใจ แต่ไรซ์ยังคงต้องการย้ายไป Arsenal อย่างไรก็ตาม Arsenal ยังไม่ได้ยื่นข้อเสนอตามป้ายราคาขั้นต่ำที่เวสต์แฮมตั้งไว้ ข้อเสนอล่าสุดของพวกเขาเชื่อว่าจะเริ่มต้นที่ เจ็ดสิบห้า ล้านปอนด์ โดยมีส่วนเสริม สิบห้า ล้านปอนด์ ไรซ์ซึ่งเข้าร่วมกับเวสต์แฮมจากอะคาเดมี่ของ chelsea เข้ามารับตำแหน่งกัปตันสโมสรหลังจากมาร์ค โนเบิลเลิกเล่น เขาพาทีมประสบความสำเร็จในยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกเมื่อฤดูกาลที่แล้ว ซัลลิแวน เจ้าของเวสต์แฮมยอมรับความปรารถนาของไรซ์ที่จะย้ายออก โดยระบุว่าพวกเขาสัญญาว่าจะให้โอกาสเขา และตอนนี้จำเป็นต้องหาคนมาแทน ระหว่างที่รับใช้ทีมชาติอังกฤษไรซ์แสดงความทะเยอทะยานที่จะเล่นในแชมเปี้ยนส์ลีก Arsenal และยูไนเต็ดทั้งคู่ได้สิทธิ์เข้าเล่นในแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลหน้า แอดมิเรอร์ฟุตบอล